ถ้าคุณได้เห็นโทนภาพวันนี้นะ คุณจะต้องเข้าใจเลยว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถปรับโทนภาพให้ใกล้เคียงกับกล้องจริงได้ขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวันอย่างแท้จริงเลยนะ เพิ่งไปเยี่ยมเยียนโรงงานของ Honor มาทุกคนเราจะบอกเลยว่าโอ้โหกว่าจะได้มือถือสักเครื่องนึงเนี่ยไม่ง่ายนะเอาตัวอย่างง่ายๆเลยการถ่ายภาพถ่ายภาพบุคคลเราเนี่ยทุกคนคิดว่า เอ ไอ มันทำงานยังไงแบบปรับแสงปรับสีใช่ไหมไม่ง่ายขนาดนั้นเขาเนี่ยที่มันเป็น เอ ไอ เพราะอะไรรู้ไหมเขามีวิศวกรทุกคนแล้วก็คิดเลยนะว่าอ๋อโทนสีผิวแบบนี้นะคะหน้าตาแบบนี้ภูมิภาคแบบนี้ภาพต้องออกมาเป็นแบบแนวนี้คนประเทศนี้ภูมิภาคนี้ชอบภาพแบบนี้แบบนี้กว่าจะออกมาเป็นกล้องที่เป็น เอ ไอ ในการคิดและคำนวณเนี่ยมันยากอยู่เหมือนกันนะคะแล้วดูไปดูโรงงานเขานะทุกคนรู้ไหมว่าเขาผลิตมือถือนะโอ้โหยาวนะเครื่องจักรเนี่ยมหาศาลมากเขาบอกว่า Honor เป็นโรงงานผลิตมือถือที่จีนที่มีนวัตกรรมล้ำหน้าที่สุดในตอนนี้ถ้าที่ดูจำได้เลยนะแล้วมันไม่ใช่ง่ายๆนะมือถือทุกเครื่องเขาเนี่ยต้องไปผ่านการตกเนี่ยรู้ไหมไปผ่านการตกเลยนะว่าตกตกกี่รอบแล้วมันจะยังแบบยังสบายดีอยู่อะไรเงี้ยคือไม่ใช่ง่ายนะมีการผ่านพ่นน้ำนะพ่นละอองน้ำซื้อแล้วก็เข้าห้องทดสอบสัญญาณอันนี้ห้องนี้ถ่ายไม่ได้ข้างในนะจะต้องรู้เลยว่าสัญญาณเนี่ยถ้าเกิดถูกปิดกั้นแบบนี้จะยังรับสัญญาณได้ดีไหม Wi-Fi จะยังทำงานโอ้โหคือแบบมือถือเครื่องหนึ่งไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะบอกเลยแล้วบอกเลยว่ากว่าจะผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยจำได้เลยว่าตอนออกมาจากโรงงานเสร็จปุ๊บเดินไปบอกกับทาง Honor เลยว่าอยากได้มือถือ Honor สักเครื่องจังเพราะรู้สึกว่ามันแบบมันประณีตมากนะคะรอบนี้นดุจเห็นตรงนี้ก่อนที่โรงงานอยู่ในสายเลย Honor สองร้อย กับ สองร้อย Pro นดุจเห็นแล้วในรูปว่าจะมีมาก็แอบแอบถามว่าจะมีเข้าไทยมาไหมเขาบอกเออก็อาจจะเข้ามาและในสุดก็อยู่ในมือนดุจตรงนี้นะคะนี่คือมือถือที่แหมพอได้ลองเล่นปุ๊บเนี่ยเออคำว่าประณีตเนี่ยมันประณีตจริงๆนะไปดูรีวิวกันดีกว่าครับทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา สมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะผู้ชมมาพร้อมกับการถ่ายภาพที่เหนือชั้นนะคะพัฒนาร่วมกับ Harcourt Studio นะฮะสตูดิโอถ่ายภาพชั้นนำระดับโลกนะคะ Harcourt นะคะหรือว่า Arcu ของเราเนี่ยคืออะไรนะคะคือสตูดิโอถ่ายภาพที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เป็นสตูดิโอที่ถ่ายภาพบุคคลสำคัญมากมายรวมถึงดาราฮอลลีวูดราชวงศ์ยุโรปและก็บุคคลสำคัญอื่นๆนะคะซึ่งตอนนี้นะ Honor สองร้อย Series นะคะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก Honor เนี่ยที่เขาไปร่วมมือกับตัวของ Harcourt Studio หรือว่า Arcu Studio นะคะในการนำเสนอการถ่ายภาพในโทนแบบระดับภาพตำนานนั่นเอง โอ้โห สวยจัดๆเลยเธอ สโลแกนเขาคือ The เอ ไอ Portrait Master นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือมีกล้อง ห้าสิบ ล้าน สาม ตัว คือกล้องหลังเนี่ยจะมี ห้าสิบ ล้าน สอง ตัวนะ แล้วก็กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านอีกตัวหนึ่งนะคะ รวมถึงคนถ่ายภาพนะคะ มี Harcourt Studio Filter ให้เลือกถึง สาม แบบด้วยเช่นกันนะ ถ่ายภาพบุคคลมา รับรองว่าคุณได้เห็นตัวอย่างภาพ จะต้องอึ้งไปเลยว่า โอ้โห ได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็ มี Honor Eye Comfort Display นะคะช่วยถนอมสายตาให้กับเราด้วยนะคะพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะคะตัวนี้เนี่ยใช้งานได้อย่างยาวนานเป็นแบตเตอรี่แบบซิลิคอนคาร์บอนนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เหมาะกับสายคอนเทนต์และก็คนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพมากๆนั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นี่ Honor อันนี้ สองร้อย ธรรมดาลูกนี่ สองร้อย Pro โอ้โหนี่แต่วันนี้เราจะรีวิว สองร้อย Pro เป็นหลักสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าจุดขายก็คือเน้นการถ่ายภาพบอกกันว่าภาพถ่ายในสมาร์ทโฟนรุ่นหลังๆเนี่ยที่เราเริ่มได้จับในช่วงครึ่งปีหลังก็คือตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นมาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเกือบทุกเจ้าพยายามเหลือเกินที่จะทำให้โทนภาพเนี่ยออกมาเหมือนกับโทนกล้องจริงที่สุด คือไม่เวอร์เกินไปไม่ขาวโพลนไม่ชมพูเวอร์ไม่แดงเวอร์ไม่น้ำตาลเกินไปอันนี้เนี่ยบอกกันเลยว่าพอมันมาเป็นโทนภาพจริงปุ๊บนะถ้าคุณได้เห็นโทนภาพวันนี้นะคุณจะต้องเข้าใจเลยว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถปรับโทนภาพให้ใกล้เคียงกับกล้องจริงได้ขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวันอย่างแท้จริงเลยนะและนี่คือสเปคทั้งหมดของ Honor สองร้อย Pro นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยความน่าสนใจเนี่ยขออนุญาตโฟกัสไปที่กล้องก่อนเลยแล้วกันกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะตัวนี้เป็น โอ ไอ เอส แล้วก็ อี ไอ เอส ทั้งสองตัวเซนเซอร์เนี่ยขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นิ้วเป็น Honor ของ OmniVision โอ วี เอช เก้าพัน นะคะเขาตั้งชื่อเซนเซอร์ตัวนี้ว่า Super Dynamic เอช เก้าพัน เอาเป็นว่าสุดๆอะในเรื่องของสีสันและมิติแบบลึกมากทุกคนเทคโนโลยีนะคะ โฟร์ in วัน Pixel Binning นะคะแล้วก็ระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบคู่ที่เราพูดไปตอนแรกนั่นเองต่อมาเป็นกล้อง telephoto ตัวนี้กล้องซูมนะแต่เป็น Optical สองจุดห้า เอ็กซ์ ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าหก แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้อง Ultra Wide ที่ทำ macro ได้ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลค่ะส่วนกล้องหน้านะคะหรือกล้องเซลฟี่เนี่ยจะเป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะจะทำความกว้างได้สูงสุดคือ ศูนย์จุดแปด คือเลนส์มันกว้างอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทำ หนึ่ง เอ็กซ์ ได้ปกติด้วยดังนั้นถ่ายแล้วหน้าไม่บานไม่ช้ำนะจ๊ะจุดขายสำคัญอย่างอื่นก็จะมีเรื่องของซิลิคอนคาร์บอนแบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะคะและพร้อมกับ Super Charge หนึ่งร้อย วัตต์นะชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ยังมี Honor Eye Comfort Display ด้วยเดี๋ยวนดุจนะจะขยายความเรื่องนี้ให้ฟังอย่างละเอียดเลยทีเดียวนะคะอย่าลืมนะคะ ซี พี ยู เนี่ย Snapdragon แปด เอส Gen สาม ของใหม่ๆทั้งนั้นที่อยู่ในเครื่องนี้บอกเลยนี่ก็คือสเปคทั้งหมดรวมถึงราคาด้วยนะคะนี่เป็นไง ก็คือดีไซน์เนี่ยมีความแบบว่าหรูหราตามแบบของ Honor Honor หลังๆมาแนวหรูหราแล้วก็มินิมอลนะสีจะไม่ได้ฉูดฉาดแล้วก็ตอนนี้ก็เทรนด์ที่เป็นสีแบบเหมือนแผ่นซีดีอ่ะเขาเรียกสีเลยนะวิงวิงลุงลุงอะไรเงี้ยก็เลิกไปหมดแล้วแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะก็จะเป็นแบบแนวมินิมอลง่ายๆเรียบๆหรูๆแล้วก็มี texture มีลวดลายนะคะสีที่อยู่ในมือได้ดุดเนี่ยคือสี Ocean Cyan นะคะนี่แล้วก็จะมีสีดำด้วยมีสองสีนะครับตัว Pro นะคือสวยเลยแหละดูดีมีชาติตระกูลมากๆตัวนี้นะคะราคาก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะก็เป็นราคาที่โอเคนะถ้าเทียบกับคุณภาพกล้องที่ได้เนี่ยคุณจะต้องว้าวกันมันมากจริงๆนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราพูดเรื่องแรกก่อน เรื่องที่เราเนี่ยได้คุยกันในห้องที่คุยกับฝ่ายบริหารของ Honor ที่ประเทศจีนมา หลายๆคนบอกเลยว่าเรื่องนี้อะไรพี่พี่พูดเรื่องอะไรกัน เรื่องที่คุยก็คือเรื่อง Honor Eye Comfort Display หรือว่าเป็นหน้าจอที่ถนอมสายตาของทาง Honor Honor เนี่ยบอกกับพี่ดุจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยเน้นเยอะมากๆ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คนให้ความสนใจเขาน้อย เพราะว่ามันไม่รู้จะสื่อสารยังไง อาจจะสื่อสารยังไงอะจอนี้ถนอมสายตานะจ๊ะ มันสื่อสารไม่ได้ แต่สิ่งที่เขาเนี่ยให้กับกลุ่มของผู้บริโภคหรือลูกค้าเขาไปคือ อ๋อ ถ้าใช้จอแบบนี้แล้วเนี่ย เวลาดูแล้วมันจะไม่เมื่อยไม่ล้าสายตานะ มันจะถนอมสายตานะ ดูตอนกลางคืนก็ยังแบบตัดแสงสีฟ้าให้นะ ดีๆแบบนี้นะ ประมาณเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่มันสื่อสารไม่ได้ แต่สัมผัสได้ มันมันไม่สามารถสื่อแบบเป็นตัวอักษรได้ แล้ว Honor เนี่ยก็บอกว่าพยายามมากที่จะบอกเรื่องนี้ แต่ไม่รู้จะบอกยังไงดีนะในเรื่องตรงนี้เราก็เลยโอเคมาบอกทุกคนว่าคือมือถือ Honor ดูแล้วมันสบายตา สีไม่ได้จัดเกินไป ตัดแสงสีฟ้าได้นะคะ มันจะมีโหมด Eye Comfort อะอยู่แล้วนะคะ นี่นะโหมดสบายตานี่โหมดปุ๊บมันก็จอก็จะเหลืองขึ้นแบบนี้นะคะ แต่เหลืองยังไงเหลืองเท่าไหร่ เหลืองประมาณไหนที่ยังพอจะดูคอนเทนต์ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เน้นย้ำมาเป็นเรื่องที่เน้นมาเลยแล้วรู้สึกว่าพอเราได้ใช้อะไรแบบนี้ปุ๊บก็รู้สึกดีอย่างที่บอกว่าพอเราไปโรงงานครั้งนึงปุ๊บรู้สึกดีทุกจุดเลยรู้สึกว่ากว่าจะออกมาเป็นมือถือเครื่องนึงเนี่ยมันพิถีพิถันมากจริงๆทุกๆยี่ห้อก็พิถีพิถันแหละแต่ว่าของ Honor เขาบอกได้ดูว่าโรงงานของเขาตอนนี้ก้าวล้ำที่สุดในประเทศจีนเครื่องจักรที่ผลิตทั้งหมดที่มีอยู่คือก้าวหน้าที่สุดเท่าที่จะหาได้ในตอนนี้แล้วนะคะนี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเลยว่าโอ้โหมันใช้แล้วมันอินว่ะนะอ่ะโอเคผ่านเรื่องดีไซน์แล้วก็ตรงนี้ไปนิดนึงแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูเรื่องอื่นกันนะเรื่องประสิทธิภาพค่ะ ต่อมาก็คือ Snapdragon แปด เอส Gen สาม โอ้โหเป็นไงของใหม่เลยเดี๋ยวนี้นะครึ่งปีหลังนี้ได้จับ แปด เอส Gen สาม กันเยอะเหมือนกันนะฮะต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นรอง แปด Gen สาม นะแต่ถ้าถามนดุจนะก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรขนาดนั้นหรอกถ้า blind test นดุจว่าดูไม่ออกอะถ้าไม่ได้เอาตัวเลขมาคุยกันนะนะดังนั้นความแรงความเร็วเนี่ยโหมันเร็วจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอย่างที่พูดเลยว่ามือถือสมัยนี้เราไม่พูดกันแล้วว่าเร็วแบบประมาณแค่ไหนคือ โฟร์ เค เอาอยู่ โฟร์ เค หกสิบ ตัดงานได้สบายเล่นเกมเอาอยู่หมดนะฮะถ่ายรูปอะไรประมวลผลได้อย่างรวดเร็วมากแต่คุยกันเรื่องของความร้อนนะคะเป็นหลักก่อนรุ่นนี้ความร้อนอุ่นอุ่นเยอะๆหน่อยแต่ไม่ร้อนการถ่ายภาพกลางแจ้งที่เราไปถ่ายภาพมานี่บางคนบอกว่าพี่ถ่ายแค่ไม่กี่ภาพหรือเปล่าพี่มันจะร้อนได้ไงอ่ะอ่ะ เยอะไหม อ่ะอ่ะเอาอะไรอ่ะ เออเยอะไหมถ้าถ้าถามเรานะเราว่ามันแค่อุ่นๆมันไม่ได้ร้อนแบบร้อนโว้ยอะไรเงี้ยไม่มีนะคะการ dim แสงหน้าจอไม่มีอ่ะถามตากล้องตากล้องมี dim แสงหน้าจอลงไหมแบบมัน dim เองไหม ไม่มีไม่มีคือ Honor ก็มีระบบระบายความร้อนที่ดีด้วยนะคะคือทุกอย่างทำออกมาแบบดีมากดังนั้นเรื่องความร้อนกลางๆนะค่อนไปทางอุ่นนะจับเอออุ่นแต่ไม่ร้อนแน่นอนนะคะเล่นเกมโอ้โหน่าดูนี่เพลินมากนะการเล่นเกมคือ แปด เอส Gen สาม มันลื่นจริงๆทุกคนนะการเล่นเกมนี่ต้องบอกกันเลยว่านอกจากจะลื่นแล้วเนี่ยตัว การ touch screen เนี่ยค่อนข้างดีมากด้วยตอบสนองเรื่องราวในการ touch ของนดุจเนี่ยได้ดีมากๆแต่นิดนึงจอเขาโค้งนิดๆนะคะโค้งไม่เยอะแต่โค้งนะแต่โค้งนิดๆเวลาเล่นเนี่ยก็อาจจะมีรู้สึกว่าเออนิดนึงเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นมือถือไลฟ์สไตล์ที่เน้นหรูหราต้องบอกก่อนนะฮะดังนั้นตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังแบบลื่นไหลมากนะฮะลื่นไหลเลยแหละคุณเล่นเกมเนี่ยปรับสูงสุดไปเลยนะอย่าไปหยองเต็มข้อล่อเต็มแข้งไปเลยนะสบายๆแล้วก็ความร้อนก็ไม่ได้เยอะด้วยแถมอย่าลืมเขามี Honor Super Charge หนึ่งร้อย วัตต์อีกด้วยทุกคนคือแบตเตอรี่หมดเนี่ยก็ชาร์จปุ๊บแป๊บเดียววิ่งฟู่เต็มเลยจนลืมไปด้วยซ้ำว่าแบตมันแบบอึดแค่ไหนคือจริงๆแบตเราว่าเป็นไงบ้างก็อึดนะไม่ไม่แย่เลยไม่แย่เลยแบตไม่ได้แย่เลยคือจริงๆ Honor เขาผลิตแบตค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคราวนี้นะเดี๋ยวไปเรื่องต่อไปที่เป็นเรื่องสำคัญของวันนี้เลยเรื่องกล้องถ่ายภาพนะเรื่องความแรงความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วคือหายห่วงความร้อนก็หายห่วงนะไปเรื่องกล้องนะเป็นเรื่องที่อยากจะพูดมากที่สุดเลยเพราะว่า มันถูกใจนดุจจริงๆไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะคะรอบนี้เลือกใช้เซ็นเซอร์ของ OmniVision หลายๆครั้งที่เวลามี OmniVision มาใส่อยู่ในตัวเครื่องสมาร์ทโฟนเนี่ยนดุจจะรู้สึก present คำว่า OmniVision เป็นพิเศษเพราะสมัยก่อนตอนที่นดุจใช้มือถือรุ่นเก่าๆที่เป็น OmniVision เนี่ยจะรู้สึกประทับใจโดยเฉพาะโทนสีของมันที่จะออกตุ่นๆหน่อย อยู่แล้วนะคะตามแบบฉบับของ OmniVision อยู่แล้วนะคะแต่ไอ้โทนแบบนี้แหละมันใกล้เคียงกับกล้องจริงๆมากกว่าที่มันแบบวิ่งขาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมากๆนะคะเราจะเริ่มต้นด้วยโหมดที่สำคัญที่สุดของรอบนี้คือการจับมือร่วมกับ Harcourt Studio นะคะคือคำว่า Harcourt เนี่ยถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสเนี่ยคือคำว่า อาคูนะคะก็คือฝรั่งเศสแต่อันนี้เราพูดแบบง่ายๆเดี๋ยวไปพูดกันงงๆกันเรียกเรียก Harcourt แล้วกันเนาะก็คือตัวเนี้ยนะคะถ่ายภาพบุคคลออกมาได้คือเขาเป็นสตูดิโอที่แบบจัดแสงจัดสีได้สวยมากแล้วคราวนี้เขาก็เอาโทนภาพเนี่ยมาใส่ใช่ไหมเออแล้วคราวนี้คือเราเวลาเราเข้าโหมดภาพถ่ายบุคคลปุ๊บเนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะมีอ่าอาคูให้เราเลือกกันนะฮะสามสีให้เราเลือกกันมีแบบขาวดำแบบสีแล้วก็แบบสีสันสดใสสามแบบทุกคนเราจะขึ้นตัวอย่างภาพของสามแบบเนี้ยเรียงให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะเริ่มได้นะฮะไปนี่คือตัวอย่างภาพถ่ายที่เรียงกันมาสามอันนะคะสามสีสามแบบสามสไตล์โหบอกเลยนะสีสันคือแบบว่าคุณดูสีผิว skin tone พี่เมย์แล้วดูดิโอ้โหมันมันมันดีมัน real มากแล้วคุณดูอะไรรู้ไหมเราอยากให้ทุกคนดู depth of field ของการเบลอหลังของเขา บันได ที่อยู่ในระนาบพี่เมย์ในระยะที่เหมือนมันวัดระยะได้ด้วยอะ กริปหมดเลยไปนิดนึงก็เริ่มเบลอเริ่มไปข้างหลังก็เริ่มเบลอมากขึ้นเนี่ยใกล้เคียงถึงมันจะผลิตด้วย เอ ไอ ก็ตามนะ แต่เนียน บอกได้เลยว่าอันเนี้ยถ้านดุดซูมซูมเข้ามาสมมุตินะนดุดซูมเข้ามาอย่างนี้นะแล้วไปบอกเพื่อนว่าถ่ายด้วยเลนส์ fix อะไรเงี้ยเขาก็ว่าต้องมีลังเลบ้างอะนะอย่างที่บอกว่าทุกอย่างอะมันเป็น เอ ไอ มันไม่กริบเหมือนกล้องจริงขนาดนั้น แต่มันมันดูแล้วมันมันได้อารมณ์แบบนั้นเลยนะคะคือเราว่ามันฉลาดมากนะแบบเบลอหน้าเบลอหลังแบบดีมากยิ่งภาพขาวดำพี่เมย์นะมิติอะไรดีมากสวยมากนะฮะอันนี้คือบอกเลยว่าการถ่ายภาพบุคคลดีมากขึ้นตัวอย่างภาพถ่ายบุคคลไปเรื่อยๆนะฮะไปนี่นะคะตัวอย่างภาพถ่ายบุคคลนะคุณดูซะก่อน สีผิวสวยงามผ่องใสเป็นยองใยมากนะคะอันนี้จบหลังกล้องนะไม่มีการจบในคอมพิวเตอร์อีกรอบหนึ่งนะคะสวยๆเลยนะคะเก๋ๆแล้วก็ดูดีมาก นี่นะคะงดงามแจ่มใสเรารู้สึกว่าเออเป็นกล้องที่ถ่ายได้แบบถ่ายภาพบุคคลนะพูดตรงๆนะเอาเรื่องเอาราวอยู่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าถ่ายภาพย้อนแสงอะไรเงี้ยภาพก็จะมีมีความแบบนิดนึงเหมือนกันการย้อนแสงก็ต้องใช้ เอ ไอ ในการปรับอยู่แล้วสีผิวอาจจะดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่ากับถ่ายปกติตามแสงเท่าไหร่นะคะถ้าถ่ายตามแสงเนี่ยโอ้โหสุดมากดีมากเลยนะคะส่วนเรื่องการซูมเนื่องจากรุ่นนี้ซูมได้ สองจุดห้า เอ็กซ์ เป็นตัว optical ก่อนนะแต่ซูมได้สูงสุดเนี่ยห้าสิบเท่าเวลาถ่ายออกมาเนี่ยนะคะคือเอาง่ายๆเลยซูมไกลๆอ่ะไม่ค่อยคมหรอกนะฮะถ้าซูมซูมลึกๆกันนะแต่ถ้าเอาไว้ถ่าย portrait อะไรง่ายๆเนี่ยนะคะอันนี้ก็คือเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะฮะก็เอาเป็นว่าเรื่องถ่ายภาพบุคคลนี่ต้องบอกว่าดีมากโดยเฉพาะเรื่องของเมื่อกี้เลยการเบลอหน้าเบลอหลังแบบ depth of field จริงๆนะฮะสวยงามมากเลยแล้วก็โทนสีที่ได้มาเห็นไหมว่ามันไม่ได้แบบดูเวอร์เกินไปมันดูแบบธรรมชาติมากแล้วคุณไปแต่งแบบ ติด contrast นิดนึงติดอ่า vignette นิดนึงนะติดแบบ vignette คืออะไรไอตัวที่มันแบบเป็นขอบดำๆอ่ะ
Vignette
อ่า
Vignette
vignette ถูกแล้ว
อ่านแบบเด็กไทยไงพี่ Vignette
อ๋ออ่า vignette แต่คนคนส่วนใหญ่จะคิดว่าเออ vignette อะไรเงี้ยคือ vignette นะคะก็คืออันนี้ก็ดีเหมือนกันก็จะได้ภาพที่มันดูแบบมี shadow รอบๆแบบเออสวยดีเหมือนกันแล้วว่าโทนภาพดีมากจริงๆนะในเรื่องนี้ส่วนอีกหนึ่งอันที่คล้ายๆแล้วกันกับตัวตัวเรือธงเขาคล้ายๆ Falcon Camera แต่ไม่ใช่เขาเรียกว่าการถ่ายภาพแบบไฮไลท์ก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือถ่ายแล้ว หยุดภาพได้เราก็ไม่รู้จะหยุดใครดีเพราะว่าทุกคนก็ขยับไปขยับมาดูแล้วเหมือนรถจอดถ้าถ่ายรถเหมือนรถจอดถ่ายสัตว์ไหมถ่ายนกอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนดูที่นู่นไปถ่ายนกมาก่อนนี่นะคะ นกแก้วรูปนี้นะทุกคนต้องบอกก่อนว่านกเนี่ยนะเป็นสัตว์ที่กระจึกกระจึกกระจึกตลอดเวลานะขยับตลอดเวลานะคราวนี้การถ่ายเนี่ย ชึบเนี่ยมันหยุดเลยนะ นิ่งกริบแล้วอ่ะเดี๋ยวซูมที่จะต่อซูมให้เขาดูหน่อย คมกริบดังใบมีดคมกริบเลยนะทุกคนดูนกได้เลยเนี่ยดูนกดูนกฮูกก็ได้นะรูปเนี้ยรูปที่เหมือนนกแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยนกฮูกกลางคืนอะไรสักอย่างเนี่ยคือสวยมากจริงลองดูดิคือเราจะบอกว่าทุกอย่างนะคือง่ายถ่ายยังไงก็สวยกดยังไงก็รู้สึกดีสวยจริงๆนะสวยจริงๆนะคะแล้วก็คมทุกอันทุกคนเอาตรงไหนมาไม่คมอ่ะนะก็คือหยุดได้ระดับแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าคมเท่าตัว Honor Magic หก Pro ไหมไม่เท่าอันนั้นคมกว่าแต่ถ้าอันนี้นะสีเราว่าสวยกว่าอันนั้นนะเวลาเราเปิดโหมดนั้นนะมันจะความชัดมันจะน้อยลงด้วยนะตอน Magic หก Pro แต่อันเนี้ยไม่นะ รู้สึกว่าแต่มันยังหยุดแบบไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่มันนิดหนึ่งแต่ถ้าสว่างเยอะๆเราว่าหยุดได้เร็วก็พูดง่ายๆเลย speed shutter เร็ว เร็วพอนะฮะนี่ก็คือแล้วก็ใช้ เอ ไอ ช่วยด้วยเพราะว่าถ้า speed shutter เร็วมากภาพมันจะมืด ไอ เอส โอ มันจะเยอะใช่ไหมแต่เนี้ยมันถึงจะสว่างแต่เนี้ย เอ ไอ ช่วยแหละคือเร็วระดับหนึ่งจับได้ระดับหนึ่งทุกอย่างมันฉลาดมากเลยนะโอเคดีมากถ้ากลางคืนเป็นไงบ้างนะฮะไปดูกันกล้องหลังนะฮะถ่ายออกมาสวยมาก ultra wide ก็ยังถ่ายได้นะคือ เอ ไอ ดีตรงที่ว่าถ่ายกลางคืนให้เป็นกลางคืนจริงๆอันนี้เราชอบนะไม่ได้ดูสว่างมากเกินไปนะฮะอันนี้คือสวยแล้วก็ภาพค่อนข้างคมด้วยอย่างรูปนี้เป็นรูปที่หนูชอบมากสุดเลยก็คือรูปที่ถ่าย รถไฟฟ้าที่กำลังวิ่งไปมันดูเหมือนภาพมันมีชีวิตเพราะรถไฟฟ้ามันกำลังเคลื่อนไปในขณะที่ข้างล่างหยุดรถหยุดหมดนะฮะอันนี้คนกรุงเทพจะเข้าใจเป็นอย่างดีเดี๋ยวให้ที่ต่อซูมที่โรงโรงแรมทางโซฟิเทลนิดนึงนะฮะขออนุญาตนะฮะก็คือจะเห็นว่าภาพเนี่ยค่อนข้างคมมากนะก็คือทำออกมาได้ดีเลยในความรู้สึกของเราคือ ถ่ายง่ายมากเป็นกล้องที่ถ่ายง่ายมากถ่ายสวยมากนะฮะทำออกมาได้ดีมากๆเลย คราวนี้ทุกคนดูงานวิดีโอนิดนึงงานวิดีโอนี่สวยมากนะงานวิดีโอคนนะคะนี่เห็นไหมว่าถ่ายไปทางหน้าต่างเนี่ยพี่เมย์ก็ยังอยู่ปกติดีแล้วก็ท้องฟ้าอะไรก็ดึงกลับมาได้สบายๆนะฮะนี่ก็แต่ท้องฟ้าช่วงนี้กรุงเทพเป็นอย่างนี้หมดนะฮะอย่าไปซีเรียสอะไรกับท้องฟ้ามันมากเลยส่วนไปดูสิงสารสัตว์ที่ดูถ่ายมานะฮะจะเห็นเลยว่าอ่าสวยงามเห็นไหม นิ่งเลยใช้ โอ ไอ เอส ได้ อี ไอ เอส ได้นะคะอัดวิดีโอเนี่ยสูงสุดเนี่ยคือ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะคะจะเป็นเซ็นเซอร์หลักคือกล้องหลักเขาเนี่ยกล้อง หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยอัดวิดีโอได้สูงสุดเนี่ยคือทุกความละเอียดเลยแบบ หกสิบ เฟรมอ่าก็คือ โฟร์ เค หกสิบ ได้ Full เอช ดี หกสิบ ได้ได้หมดเลยนะคะแต่ถ้าเป็น Ultra Wide อัดได้ทุกความละเอียดเหมือนกันแต่ได้แค่ สามสิบ เฟรม อ่าก็คือง่ายๆเลย ตัวหลักอัด หกสิบ เฟรมได้ตัว Ultra Wide ได้ สามสิบ นะคะตัว Ultra Wide นี่ก็สำหรับเราก็ไม่ได้ไม่ได้หวือหวามากนะถ่ายก็ตามมาตรฐานถ่ายได้ปกตินะคะไม่ได้รู้สึกว่าว้าวอะไรขนาดนั้นเราไปว้าวกับเซนเซอร์หลัก มากๆแล้วก็ตัว Portrait ที่สวยมากจริงๆนะใครว่าสวยก็บอกนดุจได้นะฮะ ไปดูกล้องหน้านิดนึงแล้วกันเพราะกล้องหน้าก็ให้มาสูงเหมือนกันถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลถ่ายพี่เมย์มาแล้วเป็นไงไปดูค่ะนี่ก็คือตัวอย่างกล้องหน้านั่นเองนะโอ้โหเป็นไงสวยคนก็สวยภาพก็สวยสีผิวดีผ่องเป็นยองใยนะคะสบายหวานเจี๊ยบแล้วกล้องเห็นไหมมันกว้างๆนิดนึงเห็นไหมมันไม่เต็มหน้าเห็นไหม ศูนย์จุดแปด อ่ะมันจะมีความกว้างๆหน่อย โอ้ดีเหลือเกินเธอดูใบหน้านะคะเธอดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นสวยจริงๆนะคะสบายๆอันนี้ก็เนี่ยโหมด Portrait นะฮะตัวนี้รูปนี้นะนะก็ถ่าย Portrait มาก็เบลอหน้าเบลอหลังได้สวยงามดีเช่นกันนะโอ้บอกเลยว่ากล้องนี้เอาเรื่องเอาราวมากจริงๆนะ ขึ้นชื่อว่า Magic โอ เอส นะคะตัวนี้เป็น Magic โอ เอส ที่ based on Android เวอร์ชันสิบสี่ ความ Magic ของเขามีอะไรบ้างนะฮะจริงๆก็มีหลายอย่างเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูแล้วกันตัวแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Magic Capsule นะคะตัวนี้เนี่ยก็คือจะใช้บางแอปเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนได้นะฮะเช่นพวกนะฮะพวกเวลาอะไรต่างๆนะฮะก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบนี้นะฮะก็ใช้งานได้สะดวกดีนะคะสนุกดีแล้วก็เวลาไม่ได้ใช้ก็จะหุบเข้าไปนะฮะหรือว่าตัว Magic Portal นะฮะ Magic Portal เนี่ยคือสิ่งที่ Honor เนี่ยภาคภูมิใจในการนำเสนอมากๆนะฮะคือการลากนะฮะสิ่งที่เราต้องการเช่นข้อความ หรือว่ารูปหรืออะไรก็ตามแต่แล้วลากไปทางขวาแบบนี้ทุกคน มันจะเจอ portal ก็เหมือนประตูอะเหมือนจะไปทางไหนอะลากไปที่ลากไปที่ Gmail ปุ๊บก็คือ pop up ขึ้นมาเลย แล้วก็เขียนอีเมลได้เลยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือสามารถทำงานได้เลยทันที อันนี้เป็นสิ่งที่เขาชอบมาก หรือว่าการค้นหาการ search อะไรแบบนี้ก็คือใช้วิธีลากไปลากไปลากไป คืออะไรอยากลากอะไรไปก็ลองดูนะลากไปลากไปลากไป อันนี้ก็จะดีมากสำหรับเรานะสำหรับเราคือชอบและทำได้ค่อนข้างดีนะประสิทธิภาพค่อนข้างดีเลย สะดวกสบาย จริงๆผมทำได้หลายอย่างมาก ไปใช้กับแผนที่ก็ได้แบบเหมือนลากลากว่าจะไปที่เนี่ยแล้วก็ลากไปลากไปลากไปอะไรเงี้ย อันนี้คือดีส่วนตัวเราชอบมาก อีกตัวหนึ่งนะคะของ Magic ของเขาก็คือ Global Favorites นะคะ ตัวนี้จะเป็นการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ พวกหน้าเว็บรูปภาพวิดีโอเอกสารข้อความนะคะ แล้วก็เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ให้ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นถ้าเกิดว่าได้ดูอยากได้รูปพี่เมย์ว่าอยู่ในข้างกาย คือเหมือนเหมือนเหมือนเป็นลิ้นชักอะแล้วก็คอยดึงออกมาใช้ได้ตลอด เราเอาสามนิ้วลากลง เสร็จปุ๊บกดคำว่าดูในพื้นที่รายการโปรด มันจะอยู่ทางขวา เห็นปะสมมติเราอยู่หน้า Gmail นี้ใช่ไหมไอ้ข้างๆเนี่ยปกติจะเป็น Smart Sidebar อะไรใช่ไหมแต่นี้จะกลายเป็นพื้นที่โปรด พอเรากดมาปุ๊บเนี่ยพี่เมย์จะอยู่นี้เลยนะฮะ เราก็ลากพี่เมย์ลงมาที่ Gmail แล้วก็ใช้งานได้เลย นี่เป็นไง เจ๋งปะ
เจ๋ง
ชอบ อันนี้เราก็ชอบนะ อันนี้ก็คือความ Magic เขาคือสะดวกสบาย แต่ว่าเหมือนทาง Magic เนี่ยเขาจะเน้นกับเล่นกับทางด้านข้าง ทุกอย่างจะทางด้านข้างหมดนะฮะ ก็พยายามลองเล่นดูจะมีประโยชน์กับเรามากๆเลยค่ะ สรุปเลยกันแล้วกันนะสำหรับตัวนี้เนี่ยเราก็ชอบในตัวของกล้องถ่ายภาพเนี่ยอันดับหนึ่งเลยมากๆ ถ่ายง่ายถ่ายสะดวกถ่ายดีโทนสีออกมาเหมือนกล้องจริงนะ อันนี้แต่งเอามาแล้วออกมาเนี่ยคือเอาไปแบบเนียนๆได้เป็นกล้องแบบจริงๆ พวก mirrorless นะประมาณนี้ได้สบายๆ คือมันมีความแบบเนียนดูแล้วก็โทนสีอะไรดีมากเลยนะคะ ตัวเนี้ยนะคะ แล้วก็การจับมือร่วมกันกับทาง Harcourt หรือว่า อากูของเราเนี่ยนะคะ สวยทำได้ดีจริงๆ ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยเหมือนกัน จนกระทั่งไปหาข้อมูลมานะคะ อันนี้ก็คือดีเยี่ยมมากๆ เอาว่าตัวนี้ดีมาก เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดู Honor สองร้อย ธรรมดาดีกว่าค่ะ Honor สองร้อย สเปคทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะออกมาแล้วนะคะ เรียบร้อย แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่าเซนเซอร์หลักเนี่ยไม่ใช่ OmniVision นะคะ แต่เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก นะคะ ตัวนี้และอย่างหนึ่งก็คือกล้องหน้าเนี่ยจะมีตัวเดียวนะคะ จะไม่มี Depth Sensor เหมือนกับตัว Pro ด้วย ส่วนหน้าจอเล็กลงมานิดนึงนะคะ เหลือ หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็ใช้ชิปเซตอย่าง Snapdragon เจ็ด Gen สาม นั่นเองค่ะ ส่วนสีก็มี สาม สีให้เลือกนะคะ สี Emerald Green นะคะ Moonlight White ก็คือสีขาว แล้วก็สี Black นะคะเปิดราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นอะไรต่างๆก็ขึ้นให้ไว้เหมือนตรงนี้เลยนะคะ นี่ได้นาฬิกาด้วยนะเนี่ย อ่ะสำหรับตัวนี้เป็นยังไงบ้างหนึ่งเลยน้ำหนักเบากว่าอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็เราว่าเอ่อถ้าจริงจังกับการถ่ายภาพแบบแบบที่เราพูดตอนแรกอ่ะคุณไปซื้อตัว Pro แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าอยากได้ให้กล้องสวยๆพออ่ะไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ตัวนี้ก็คือทดแทนได้นะ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ จะเป็นแบบแนวคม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 สีที่ออกมาจะแนวใสๆแต่ไม่ตุ่นๆคือ OmniVision จะมาตุ่นๆเวลาถ่ายคนเนี่ยจะเห็นเลยจะเป็นตุ่นๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะไอ้ตุ่นๆเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะ เออส่วนตัวเนี้ยมันจะเน้นแบบเหมือนเป็นกล้องสมาร์ทโฟนที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆอ่ะขาวเคลียร์ใสอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้มากกว่าส่วนความคมชัดเนี่ยสำหรับเราอ่ะไม่ได้ต่างกันมากแต่ต่างที่รู้สึกว่าเหมือนภาพที่ให้มิติของภาพเนาะความดำความลึกสีที่มันจะต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าเขาเรียก dynamic range ใช่ไหมเราว่าตัวตัว Pro อ่ะดีกว่าตัวที่ภาพมันจะแบนๆหน่อยมันจะยังดูแบบขาดมิติอยู่บ้างนะคะในสไตล์ของเราแล้วก็สีผิวบางคนเนี่ยถ่าย portrait มาก็อาจจะมีบ้างที่สีมันติดแบบส้มขาวอะไรอย่างเงี้ยแนวๆนี้อาจจะมีบ้างในบางครั้งนะคะมันเป็นสไตล์ของ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ อยู่แล้วแต่ถึงกระนั้นแล้วตัวนี้ภาพถ่ายบุคคลก็ยังมีตัวของ Harcourt หรือว่าตัวของ Arcoo ของเราเนี่ยให้ใช้อยู่เหมือนกันนะคะก็ได้โทนภาพโทนสีอะไรเหมือนเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดได้ลองเทียบจริงจะรู้ว่า Dynamic มันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะแล้วก็ความโทนแบบตุ่นๆแบบนิดๆเนี่ยที่มันเหมือนกล้องจริงๆเนี่ยจะจะไม่เจอเหมือนกันนะคะก็จะเป็นคนละแนวแต่ก็ได้โทนภาพโทนสีที่ดีเหมือนกันเอาว่าเป็นมือถือที่กล้องดีเหมือนกันนะคะแล้วสเปคที่ให้มาเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าอะไรมากมายนะคะก็คือโอเคสเปค ซี พี ยู เป็นรองใช่ไหมคะแต่ว่าพวกแบตเตอรี่พวกชาร์จเร็วเนี่ยมันก็เหมือนกันเลยคือเขาง่ายๆเลยนะก็คือถ้าไม่ได้อยากแบบเล่นเกมแล้วก็ไม่ได้อยากแบบกล้องสวยเวอร์ขนาดนั้นคุณซื้อตัวธรรมดาก็ได้แต่ถ้าแบบพี่ผมอยากเต็มที่เลยซื้อแล้วเต็มที่เพิ่มเงินไปคุณจะรับประสบการณ์อีกแบบหนึ่งอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันก็คือตัวนี้ ตัว Pro สวยจริงๆแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราลองเล่นดูแต่เราไม่เจอนะคือโหมดที่ถ่ายภาพแล้วหยุดคนได้แบบที่เป็นไฮไลท์อะตัวเนี้ยไม่มี ถ้าถ้าตัวเนี้ยจะมีนะฮะก็ซื้อก็คือเอาง่ายๆเลยถ้าจะเอากล้องแบบเต็มรูปแบบจริงๆเนี่ยเราว่าตัวเนี้ยทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนงานวิดีโอเดี๋ยวขึ้นให้ดูนิดนึงนะคะงานวิดีโอของตัวนี้นะคะอัดได้สูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะคะจะอัดแบบ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเนี่ยไม่ได้ด้วยประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวเล็กเนี่ยก็ได้กล้องหน้า โฟร์ เค เหมือนกันเอาง่ายเลยทั้งสองตัวเนี่ยได้กล้องหน้า โฟร์ เค ทั้งคู่โอเคไหมเออสวยดีเหมือนกันนะอ่ะและนี่คือรีวิวของ Honor 200 Pro แล้วก็ Honor สองร้อย นั่นเองนะคะใครชอบรุ่นไหนก็ลองคอมเมนต์บอกนะดุดหน่อยก็แล้วกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาฟันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะโอยาสึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย